สบายดีทุกคน สบายดี FC เด้อ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็เปิดภาพออกมาพี่น้อง ก็เห็นไก่แม่ผักเนาะ สาวบิวฮะสิเข้าครัวทุกคน สิเข้าครัวแกงหน่อไม้พี่น้อง ตอนนี้สาวบิวก็นึ่งข้าวสุกแล้วพี่น้องเอ้ย สาวบิวก็สิส่วยข้าวแล้วเนาะ สิเริ่มแกงหน่อไม้แหละแต่เว็นพี่น้อง บ่อยากเมือค่ำเนาะ ข้าวสาวบิวก็ อันนี้คือเด้พี่น้อง หน่อไม้ก็ค่อยไปหามา พอดีแกงถ้วยหนึ่งเนาะ แกงหลายก็กินบ่เบิดหั้นแหละพี่น้องเอ้ย สาวบิวก็เลยแกงเอาพอดีกินเบิดเนาะ เดี๋ยวสาวบิวก็สิส่วยข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง คอกเป็ดค่ะ ขังเดียวเนี่ย ขังเป็ดทุกคน หมดขังเป็ดก็ได้ หม้อแหกแตกกระโปะ นะก็ปล่อยปลาได้พี่น้องเอ้ย ไฮ่นาอันนั้นก็ได้ อันนั้นปล่อยปลาแล้ว ก็สิบกเบิดแล้วแหละ อีกวันเดียวพี่น้อง หรือว่าอีกมื้อเดียว สาวบิวก็ <coughs> สิอันนั้นแหละเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่ง อิหยัง อีกมื้อเดียวก็หมูสาวบิวครบ 2 เดือนพี่น้อง ทีมงานนอนเฝ้า เดี๋ยวไปใส่เบิ่ง จักไผมานาก็ได้ ก็อีพ่อ อีพ่อมาอัน เอาคนมา <laughs> เบิ่งจานให้พี่น้อง เปิดเพลงมันอีก น้ำหนองเด้ หลายเติบพี่น้อง บ่เห็นขนยดินแล้วเนาะ อันนี้ก็ปล่อยปลาซะได้พี่น้องเอ้ย 3-4 แสนนี่แหละ นี่หมูสาวบิวก็ได้ หมูดำอันนี้พี่น้องเอ้ย สาวบิวหาอยากเอาออกแต่คอกแล้ว มันลืมนมก็สิเอาออกแต่คอก แล้วก็สิเป็นคอกว่างคอกนี่เนาะ แล้วก็สิบ่มีหมูเลยพี่น้องเอ้ย ก็สิเอาหยังมาปล่อยใส่เนาะ หมาเห่า นี่เนาะ กินอิ่มแล้วก็นอน มื้ออื่นก็ครบ 2 เดือนเต็ม แป๊บแป๊บแป๊บเดียวพี่น้อง 2 เดือนแล้วเนาะ นี่ โอ้ 2 เดือนแล้วจ้า พรุ่งนี้ก็ 2 เดือนแล้วจ้า หมู 2 เดือนพี่น้อง ทุกคนว่าน้อยหรือใหญ่เนาะ หมู 2 เดือน แต่สาวบิวก็บ่เคยเลี้ยงหมูนะทุกคนเลย เด้ นี่ทุกคนนอนกึ่งดึง หมู 2 เดือนจ้า นี่ อันนี้ก็หมู 2 เดือนจ้า มันจะเป็นขี้หิดพี่น้อง มันฝนตกมันครึ้มแล้วมันเป็นเนาะ นี่หมูไผก็เป็นบ่พี่น้อง แต่หมูข่อยก็เป็นเด้นี่ พรุ่งนี้ก็ครบรอบ 2 เดือนแล้วจ้า ว้าว อ้าวปาก 2 เดือนพี่น้อง 2 เดือนเด้อทุกคน ทุกคนว่าใหญ่บ่หรือว่าใดๆ สาวบิวเห็นคู่มื้อก็คือว่าบ่ได้ใหญ่พี่น้อง หมู 2 เดือนเนาะ หรือว่าเป็นนำเฮาเห็นทุกมื้อบ่เนาะ มันเป็นอันขี้หิดพี่น้อง มันติดขี้หิด มื้อนั้นฝนตกแล้วมันครึ้มมาเลย แล้วมันก็เป็นพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังใส่ สาวบิวก็ถามอันแม่ค้าพ่อค้าอะไรเพิ่นให้เอาอันนั้นอันนี้ใส่ แต่มันก็ยังบ่ทันได้ลงเนาะ มื้ออื่นสาวบิวสิซักยาให้พี่น้อง สิซักยากัน ซักยาขี้หิดให้เนาะ สมัครพี่อีกบัดนี้ นี่พี่น้องเอ้ย อันนี้มื้ออื่น 2 เดือนเต็มเนาะ ที่มาอยู่นำข่อยพี่น้อง หมู 2 เดือนเด้อทุกคนเลย อันนี้นะ เด้ เด้ หมู 2 เดือนเนาะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง ครบรอบ 2 เดือนเต็ม หมู 2 เดือน ไผว่าเป็นจังใดพี่น้อง สาวบิวเห็นทุกมื้อ คือบ่ใหญ่เนาะ นอนกึ่งดึงอยู่นี่